โอ้ยกระแสดราม่าคักหลายพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอะอะเอียงกะเป็นกระแสเป็นกระแส พี่เขาผู้หนึ่งที่ติดตามผลงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กะ ชมทุก อี พี ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนฮอด อี พี ห้าก็คือมื้อแลงนี่ค่ะพี่น้อง อี พี ห้า ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยเด้อ เข้าไปในเพจโตเกียวมิวสิกทักแชทซื้อตั๋ว ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ไปดูคอนเสิร์ต ของค่ายโตเกียวมิวสิก เพิ่นก็จะมีนักร้องมาใหม่ น้องสแตมและน้อง เจนนี่ ซีโฟโตเกียวมิวสิก ก็ค่อยติดตามชมเวลาสามทุ่มนี่ละโดยประมาณค่ะพี่น้อง จับจองหาที่นั่งที่บ้านตัวเองดูกลุ่มปิดออนไลน์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่ข้าวก็เป็นหนึ่งใน เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ติดตามทั้งน้องซีแกมครูสิจังและก็น้องคอปเตอร์ แล้วก็น้องลีโอ ก็เพิ่มเติมมากก็คือน้องสแตมแล้วก็น้องเจนนี่ค่ะพี่น้องจังใดก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยค่ะเมื่อนี้เฮ็ดคลิปนอกเรื่องเพราะว่าพี่เขาก็เป็น เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือกันเพิ่นก็สยบทุกดราม่าค่ะพี่น้อง ก็มี เอฟ ซี ทักเพิ่นไปหลังไมค์บอกว่าคือบ่คืนดีกันกับเมียเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิเดินหน้าอย่างเดียวสร้างสรรค์ผลงานบ่ว่าสิเป็น ไอ้ของขายของเพิ่นบ่ว่าสิเป็นสร้างสรรค์ศิลปินเขาก็จะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆอนาคตยังไม่แน่นอน ว่าสั่นว่า กะจังใดกะมาแล่งพ่อกันนาเวที กลุ่มปิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เวลาสามทุ่มโดยประมาณที่เพจโตเกียวมิวสิกทักไปซื้อตั๋วได้เลยเด้อ